สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan March 1.2 EL นะฮะ รุ่นท็อปสุดครับ ปุ่มสตาร์ทปี 2014 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฮะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆครับ 6 ปีครับ หรือว่า 72 งวด รวมจัดรวมโอนประกันภัยเรียบร้อยนะฮะ ออกรถจบ0 บาทเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน1,200รถไม่เคยติดแก๊สมาพร้อมแม็กแต่งนะครับ สวยๆเลยครับ ภายในก็สวยนะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กเบาะเป็นเบาะผ้านะ วิทยุเครื่องเล่นจอนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก สภาพใหม่กริบครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตก ท้ายก็เดิมๆครับรถไม่มีชนนะติดตั้งสเกิร์ตหลังนะครับ เลขไมล์63,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ วิทยุเครื่องเล่นจอ Android นะครับ ปุ่มพุชสตาร์ท สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพครับ แถวสนามบินดอนเมือง สนใจโทร 061-443-2829